สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อเหตุการณ์ที่ค่อนข้างลึกลับ แล้วก็น่าสนใจมากนะครับ เกิดขึ้นนานแล้วล่ะ ปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แถวแถวๆป่าเรนเดลแชมในอังกฤษ ใกล้ๆฐานทัพอากาศอเมริกันเลย
ใช่ค่ะ ป่าเรนเดลแชมที่ซัฟโฟกคืนนั้นอากาศหนาวมาก แล้วก็เงียบมาก ๆ ด้วยค่ะ ใกล้ฐานทัพ อาร์ เอ เอฟ Woodbridge ที่ตอนนั้นทอสหรัฐใช้อยู่
ปกติแถวนั้นมันก็ควรจะเงียบๆใช่ไหมครับ แต่คืนนั้นมันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น
ค่ะ มีเสียงเหมือน เอ่อ โลหะมันกระทบกัน แล้วก็มีแสงจ้าๆส่องมาจากในป่า ทหารอเมริกันสองนาย จ่าจิมเพนิสตันกับพลทหารจอห์นเบอร์โรส เขาได้ยินแล้วก็เห็นแสงนี้พอดี
เสียงโลหะ แล้วก็แสงแปลกๆกลางดึกในป่าเนี่ยนะ มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมทหารสองคนนั้นเขาถึงกล้าเดินเข้าไปดู เอ่อ มันเปลี่ยนชีวิตเขาไปเลยไหมครับเรื่องนี้
อืม น่าจะเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ วันเนี้ยเราจะมาลองคุยลงรายละเอียดเรื่องนี้กันดู จากบันทึก จากคำให้การของคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริง ๆ แล้วก็เอ่อพวกหลักฐานที่เขาเจอในที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
ดีเลยครับ เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลือกันไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ จุดเด่นมาก ๆ ของเคสนี้คือ มันมีบันทึกเสียงจริง ๆ ค่ะ เป็นเสียงสด ๆ เลยนะ จากนายทหารระดับผู้บังคับบัญชาตอนที่เขากำลังเผชิญหน้ากับเอ่อสิ่งที่อธิบายไม่ได้หรือ ยู เอ พี เนี่ยแหละค่ะ
โห มีบันทึกเสียงด้วยเลยครับ น่าสนใจมาก งั้นเริ่มตรงแสงก่อนเลยครับ ตอนที่เพนิสตันกับเบอร์โรสเขาเห็นครั้งแรกเนี่ย ลักษณะมันเป็นยังไงบ้างครับ ในข้อมูลเขาว่าไงบ้าง
คือตามที่เขาเล่ากันนะคะ เขาเห็นเป็นวัตถุที่มันมีแสงลอยอยู่ไม่สูงจากพื้นเท่าไหร่ประมาณเอ่อสองเมตรเองค่ะ แสงหลักๆอะเป็นสีขาวนะ แต่ก็มีสีแดง สีน้ำเงินแวบๆสลับกัน แล้วเหมือนมันหมุนๆอยู่กับที่ด้วย
ลอยต่ำแค่ สอง เมตร โอ้โห ใกล้มากเลยนะนั่น แต่ที่สำคัญกว่าคือ เอ๊ะลักษณะการเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ ที่มีคนบอกว่ามันเหมือน แบบว่ามีความคิดอะเหมือนมันเคลื่อนไหวอย่างมีเป้าหมาย
ใช่ใช่ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก คือมันไม่ได้เคลื่อนแบบสุ่มๆ หรือแบบปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างดาวตกอะไรแบบนั้น แล้วก็ไม่ใช่แสงจากฮอยอหรือไฟฉายแรงๆ แน่ๆ ค่ะ เพราะมันเหมือนตอบสนองอะค่ะ
ตอบสนอง
ค่ะ เหมือนพอทหารเข้าไปใกล้ มันก็มีการเคลื่อนไหว เหมือนมันรู้ตัวเหมือนกำลังดูทหารอยู่เหมือนกัน
โห ฟังดูขนลุกนิด ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เจอของแปลก แต่เหมือนกำลังโดนจ้องมองกลับด้วย เปลี่ยนจากเรื่องน่าสงสัยเป็นเรื่องน่ากลัวเล็ก ๆ เลยนะเนี่ย แล้วเรื่องเทปบันทึกเสียงล่ะครับ ที่ว่ามีเสียงสด ๆ เนี่ยมันมาอย่างไง ใครเป็นคนอัดล่ะครับ
อ๋อ เทปเสียงนี้ก็เป็นอีกไฮไลท์เลยค่ะ มาจากพันโทชอสฮอลต์ท่านเป็นถึงรองผู้บัญชาการฐานทัพ อาร์ เอ เอส Broadworth ตอนนั้นเลยนะคะ
รองผู้บัญชาการลงไปดูเองเลยเหรอครับ หลังจากคืนแรกที่เพนิสตันแล้วก็เบโรสเจอนั่นแล้วมันเกิดอะไรต่อเหรอครับ
คือคืนแรกที่เพนิสตันกับบูโรสรายงานไปเนี่ย เช้ามาเขาก็มีการไปดูที่เกิดเหตุเบื้องต้นก่อน แล้วก็เจอร่องรอยบางอย่าง แต่พอคืนถัดมาก็มีรายงานว่าเห็นแสงแปลกๆอีก ทีนี้พันโทฮอก็เลยตัดสินใจนำทีมเข้าไปดูเองเลยค่ะ แล้วก็พกเครื่องอัดเสียงเล็กๆ ติดตัวไปด้วย
อ๋อ ที่พกเครื่องอัดเสียงไปด้วยนี่แหละ เลยทำให้เรามีหลักฐานเด็ดชิ้นนี้
ใช่เลยค่ะ แล้วนี่คือสิ่งที่ทำให้เรนเดลแชมมันเอ่อไม่เหมือนเคสอื่น เพราะน่าจะเป็นเคสเดียวในโลกเลยมั้งคะ ที่มีเสียงอัดต่อเนื่องตอนที่นายทหารยศใหญ่ขนาดนั้นกำลังเผชิญหน้ากำลังตาม ยู เอ พี อยู่เลย
ในเทปนั้นมีอะไรเด็ด ๆ บ้างครับ พอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ เสียงเขาพูดว่าอะไรบ้าง
มีหลายช่วงเลยค่ะที่แบบฟังแล้วรู้เลยว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันตึงเครียดมันน่าประหลาดใจมากๆ เสียงพันโทฮอเขาก็จะบรรยายไปเรื่อยๆ เช่น มันกำลังเคลื่อนที่เราตามมันอยู่ หรือมีตอนหนึ่งที่วัตถุมันเหมือนเข้ามาใกล้มากๆ จนท่านเผลออุทานออกมาว่า พระเจ้านั่นมันเข้ามาใกล้พวกเรามากขึ้น
ฟังแล้วรู้สึกกดดันแทนเลยนะครับ เนี่ย บรรยากาศคงแบบตื่นเต้นปนน่ากลัว
ฟังแล้วขนลุกที่สุดแล้วก็มีความหมายมากๆ คือตอนที่พันโทฮอลพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แต่ดูมีอะไรว่า มันรู้ว่าเรากำลังมองมันอยู่
มันรู้ว่าเรากำลังมองมัน แค่ประโยคนี้ประโยคเดียว คือมันพลิกเลยนะครับ จากที่เราเป็นคนดูกลายเป็นว่าเราอาจจะโดนดูอยู่เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ มันเป็นจุดที่แบบทำให้ฉุกคิดเลยจากแค่เห็นแสงแปลกๆ กลายเป็นว่า เอ๊ะ หรือว่าอีกฝั่งเขาก็รับรู้เราเหมือนกัน ตอนนั้นคนที่อยู่ในทีมพันโทฮอลคงรู้สึกเย็นวาบกันหมดแน่ๆค่ะ
ไม่แปลกใจเลยครับ แล้วนอกจากแสงที่เห็นกับเสียงที่อัดไว้ได้เนี่ย มีหลักฐานอื่นอีกไหมครับ แบบที่มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
มีค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจมาก ๆ เหมือนกัน คือตอนเช้าหลังจากคืนแรกที่เพนิสตันกับโบโรสเขาเจอวัตถุเนี่ย ทีมที่เข้าไปตรวจสอบพื้นที่แบบละเอียด เขาก็เจอร่องรอยทางกายภาพบนพื้นดินค่ะ
ร่องรอยแบบไหนครับ รอยไหม้เหรอหรือว่ายังไง
ไม่ใช่รอยไหม้ค่ะ แต่เป็นรอยกดลึกลงไปในดินเลย มี สาม จุดที่แปลกคือ รอยกด สาม จุดเนี้ยมันเรียงตัวเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าแบบเป๊ะมากๆ ระยะห่างเท่ากันหมดเลย เหมือนเอาไม้บรรทัดมาวัดเลยค่ะ
สามเหลี่ยมด้านเท่าเป๊ะๆจากรอยกด แล้วความลึกหรือลักษณะรอยนี้มันบอกอะไรได้บ้างครับว่าอะไรที่มันกดลงไป
เขามีการเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยามาดูด้วยนะคะ ผลประเมินคร่าวๆ คือแรงกดที่ทำให้เกิดรอยลึกขนาดนั้น บนดินแข็งๆ เย็นๆ ในป่าหน้าหนาวเนี่ย ต้องมาจากอะไรที่หนักมากๆ ค่ะ อาจจะหนักพอๆกับรถถังหรือมากกว่านั้นอีก
หนักกว่ารถถัง แต่ เอ๊ะ ถ้ามันหนักขนาดนั้นลงมาจอดมันก็น่าจะมีรอยอื่นด้วยสิครับ แบบรอยลาก รอยขูด หรือต้นไม้หักอะไรแบบนี้
นั่นแหละค่ะที่มันยิ่งแปลก เพราะเขาสำรวจละเอียดแล้วไม่เจอเลยค่ะ ไม่มีรอยลากรอยเคลื่อนที่อะไรบนพื้นเลย มีแค่รอยกด สาม จุดนั้นเพียวๆเลย เหมือนกับว่าวัตถุนั้นมันลงมาตรงๆ แล้วก็หายไป หรือขึ้นไปตรงๆเหมือนกัน ไม่ได้ถลายไปมา
ฟังดูเหมือนในหนังไซไฟเลย ลงจอดแนวดิ่งทิ้งแค่รอยกดเป๊ะๆ กลับไปที่จ่าเพนิสตันนิดนึงครับ คืนแรกสุดเนี่ย ข้อมูลบอกว่าเขาไม่ได้แค่เห็น แต่เข้าไปใกล้จนได้แตะวัตถุเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพนิสตันเป็นคนที่เข้าไปใกล้สุดเลยในคืนแรก เขาเล่าว่าเดินเข้าไปจนถึงตัววัตถุได้เลย แล้วก็ยื่นมือไปแตะพื้นผิวของมัน
แล้วสัมผัสเป็นไงครับ ผิวมันเป็นแบบไหน ร้อนเย็นมีอะไรพิเศษไหม
เขาบอกว่ามันเรียบมากค่ะ เรียบลื่นเหมือนจับกระจกหรือโลหะขัดเงาเลย แต่ที่แปลกใจคือมันไม่มีรอยต่อ ไม่มีหมุด ไม่มีน็อตอะไรเลย เหมือนมันเป็นชิ้นเดียวกันทั้งอันเลยค่ะ
เรียบเหมือนกระจก ไม่มีรอยต่อ แล้วบนผิวเรียบๆนั่นมีอะไรให้เห็นไหมครับ หรือมันเกลี้ยงๆไปหมด
มีค่ะ อันนี้คืออีกปริศนาใหญ่เลย บนผิวเรียบๆนั่น เพนิสตันเขาเห็นเหมือนมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างปรากฏขึ้นมาค่ะ เขาบอกว่าเป็นรูปทรงเรขาคณิตแปลกๆ คล้ายๆ อักษรภาพแต่ไม่ใช่ภาษาอะไรที่เขารู้จักหรือเคยเห็นมาก่อนเลย
สัญลักษณ์เรขาคณิตที่ไม่รู้จัก แล้วเขาทำไงครับ มองเฉยๆ หรือว่าได้จดบันทึกอะไรไว้ไหม
โชคดีมากค่ะที่ทหารเขาต้องพกสมุดบันทึกภาคสนามติดตัวอยู่แล้ว พอเพนนิสตันเห็นสัญลักษณ์พวกนั้น เขาก็รีบใช้เวลาไม่กี่นาทีที่อยู่ตรงนั้นนะคะ วาดวาดจดจดๆเท่าที่จำได้ลงในสมุดทันทีเลย
โอ้โห ตัดสินใจจดไว้นี่สำคัญมากเลย แล้วสัญลักษณ์พวกนั้นล่ะครับ มันคืออะไร มีใครถอดรหัสได้หรือยังครับ
อันนี้เป็นคำถามที่เพนิสตันเองก็พยายามหาคำตอบมาตลอดชีวิตเลยค่ะ หลังจากนั้นเขาก็เก็บสมุดเล่มนั้นไว้ แล้วก็ใช้เวลาเอ่อเป็น สามสิบ ปีกว่าๆเลยนะคะ ในการพยายามทำความเข้าใจ พยายามถอดรหัสสัญลักษณ์ที่เขาวาดไว้คืนนั้น
สามสิบ ปี นานมาก แล้วผลเป็นไงบ้างครับ เจออะไรน่าสนใจไหม
เรื่องนี้มันมีมุมที่แบบว่าน่าทึ่งปนฉงนมากๆค่ะ คือหลังจากพยายามถอดรหัสหลายสิบปีเนี่ย มีคนตั้งข้อสังเกต หรืออาจจะเจอความเชื่อมโยงที่ประหลาดมาก คือสัญลักษณ์บางตัวที่เพนิสตันจดไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบอะค่ะ มันดันไปคล้ายกับเอ่อรหัสฐาน สอง binary code หรือสัญลักษณ์บางอย่างที่ NASA เพิ่งจะเริ่มเอามาใช้ในงานภาคสนาม หรือในโครงการบางอย่าง ยุคหลังๆนู่นเลยค่ะ หลังปี สองพัน ไปแล้ว
เดี๋ยวๆนะครับ หมายความว่าสัญลักษณ์ที่เขาเห็นจดไว้ปี แปดสิบ มันไปเหมือนกับโค้ดที่เพิ่งจะถูกคิดหรือเอามาใช้จริง ๆ อีกหลายสิบปีให้หลังเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ตรงเนี้ยแหละที่ทำให้เรื่องมันยิ่งลึกลับซับซ้อนไปกันใหญ่ คือมันเป็นไปได้ยังไงที่ข้อมูลจากปี เก้าร้อยแปดสิบ มันจะไปเหมือนกับสิ่งที่ยังไม่มีหรือยังไม่ได้ใช้ จนกระทั่งอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีต่อมา เหมือนข้อมูลมันข้ามเวลามาเลย อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครตอบได้ชัดๆ ค่ะ แล้วก็เป็นมุมที่ทำให้เรนโดแชมยังเป็นที่ถกเถียงกันมาถึงทุกวันนี้
โหย นี่มันซับซ้อนซ้อนเงื่อนกว่าที่คิดไว้ตอนแรกอีกนะครับเนี่ย เหมือนมีเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวด้วยแล้ว หลังจากเรื่องทั้งหมดนี้ ทั้งเจอแสง อัดเสียง เจอหลักฐาน เจอสัญลักษณ์แปลกๆ ทางการทหารหรือรัฐบาลเขาทำยังไงกับเรื่องนี้ครับ มีการสอบสวนใหญ่โตไหมหรือพยายามปิดข่าว
ปฏิกิริยาจากทางการก็น่าสนใจค่ะ อาจจะไม่เหมือนที่เราคิดหรือที่เห็นในหนังนะคะ คือจากคำให้การของทหารหลาย ๆ คนที่เกี่ยวข้องเนี่ย เขาไม่ได้โดนคำสั่งปิดปากแบบเป็นทางการ หรือโดนข่มขู่อะไรแรง ๆ ขนาดนั้น
อ้าวเหรอครับ นึกว่าจะแบบสั่งห้ามพูดเด็ดขาด หรือมีมาตรการกดดันอะไรชัดๆซะอีก
ไม่เชิงค่ะ แต่เหมือนกับว่าแนวทางที่ทุกคนรับรู้คล้าย ๆ กันคือ เขาได้รับคำแนะนำหรืออาจจะเรียกว่าคำสั่งแบบไม่เป็นทางการก็ได้มั้งคะ ด้วยประโยคสั้น ๆ แต่ชัดเจนว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น It never happened.
มันไม่เคยเกิดขึ้น สั้นๆ แต่แบบแรงมากนะครับ เหมือนปฏิเสธไปเลยว่าไม่มีอะไร
ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ปฏิเสธว่าไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แต่มันคือการพยายามทำให้เรื่องนี้มันไม่ถูกบันทึก ไม่ถูกพูดถึงในช่องทางทางการ เหมือนอยากจะลบมันทิ้งไปเลย หรืออย่างน้อยก็ทำให้มันยืนยันไม่ได้ แม้ว่าจะมีทั้งพยาน มีทั้งหลักฐานแวดล้อมก็ตาม
แต่ดูเหมือนความพยายามจะทำให้มันไม่เคยเกิดขึ้นเนี่ยจะไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่นะครับ เพราะเรื่อง Rendlesham ก็ยังดัง ยังมีคนพูดถึง มีคนศึกษามาตลอดเลย
อ้อใช่ค่ะ เพราะเรื่องลึกลับที่มันอธิบายไม่ได้เนี่ย มันมักจะฝังใจคนที่เจอ แล้วก็ดึงดูดความสนใจคนอื่น ๆ ได้เสมอค่ะ ถึงจะพยายามทำให้เงียบ แต่ความขัดแย้งระหว่างสิ่งที่เจอจริง ๆ กับคำสั่งให้ปฏิเสธ มันก็สร้างคำถามที่ไม่เคยหายไปไหน
พอพูดถึงเรื่อง ยู เอ พี เรื่องวัตถุบินลึกลับ คนมักจะนึกถึงเคสคลาสสิกอย่าง Roswell ที่อเมริกาใช่ไหมครับ ถ้าเทียบกันแล้ว Rendlesham เนี่ยมันเหมือนหรือต่างจาก Roswell ยังไงบ้างครับ
คำถามดีเลยค่ะ เพราะมันช่วยให้เราเห็นภาพเรนโดแชมชัดขึ้น มันมีความต่างที่สำคัญมาก ๆ อยู่จุดหนึ่งค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราดูมาเขาสรุปไว้ดีมากว่า Roswell เนี่ยหลัก ๆ คือเรื่องของสิ่งที่ตกลงมา คือไปเจอซากที่เชื่อว่ามันตก crashed แต่ Rendlesham คือเรื่องของสิ่งที่ลงมาใกล้ คือไปเจอวัตถุตอนที่มันยังดี ๆ อยู่ แล้วก็มีการปฏิสัมพันธ์กันในระยะใกล้มาก ๆ landed observed up close
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ Roswell คือเจอซากหลังเหตุการณ์ แต่ Rendlesham คือเจอซึ่งซึ่งหน้าตอนที่มันยังเอ่อยัง active อยู่
ถูกต้องค่ะ ความใกล้มันต่างกันเยอะ เรนโดแชมคือใกล้จนเพนิสตันเดินไปแตะได้ ใกล้จนทีมของพันโทฮอลเห็นรายละเอียดแสงการเคลื่อนไหวชัดๆ เลย
และความใกล้ขนาดนี้แหละที่มันย้อนกลับไปที่คำพูดของพันโทฮอลว่า มันรู้ว่าเรากำลังมองมัน คือมันเปลี่ยนสถานะเลย จากเราเป็นแค่คนดู กลายเป็นว่าเราอาจจะกำลังโดนดูอยู่ด้วยในระยะประชิด
ใช่เลยค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้เรนเดลแชมมันเอ่อพิเศษ แล้วก็ท้าทายความคิดเรามาก ๆ มันไม่ใช่แค่เห็นแสงไกล ๆ บนฟ้า แต่มันเป็นการเผชิญหน้าที่เกือบจะเรียกว่ามีการสื่อสาร หรืออย่างน้อยก็มีการรับรู้ถึงกัน ซึ่งมันเปิดคำถามอีกเยอะเลยค่ะ เกี่ยวกับธรรมชาติของปรากฏการณ์พวกนี้ แล้วก็ที่ทางของเราในจักรวาลนี้ด้วย
สรุปได้ว่าเหตุการณ์ที่ Rendlesham เก้าสิบแปด เนี่ย มันสำคัญ มันโดดเด่นไม่ใช่แค่เพราะมีแสงแปลกๆ หรือรอยกดบนพื้น แต่เป็นการรวมกันของหลายๆ อย่างเลย ทั้งพยานที่เป็นทหารระดับสูง น่าเชื่อถือ มีบันทึกเสียงสดๆ มีหลักฐานทางกายภาพที่วัดได้ทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็มีประสบการณ์สัมผัสใกล้ๆ พร้อมสัญลักษณ์ประหลาดที่อาจจะโยงไปถึงอนาคตได้อีก แล้วสุดท้ายก็คือการที่ทางการพยายามบอกว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น ทั้งๆที่ข้อมูลมันขัดกันอยู่
ถูกต้องเลยค่ะ การรวมกันขององค์ประกอบทั้งหมดนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้ เรนเดลแชม เป็นเคสที่ท้าทายมากๆ มันตอกย้ำไอเดียเรื่องความใกล้ชิดในการเผชิญหน้า แล้วก็เปลี่ยนมุมมองเราจากแค่เป็นผู้สังเกตอาการฝ่ายเดียว ไปสู่ความเป็นไปได้ว่า เราเองก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ในฐานะคนที่ถูกสังเกตด้วยเหมือนกัน
เป็นเรื่องที่ทิ้งคำถามไว้เยอะจริง ๆ ครับ แล้วก็ก่อนจะจบการคุยเรื่องนี้กัน มีข้อคิดปิดท้ายที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เราดูมา ซึ่งผมว่ามันโยงกับไอ้สัญลักษณ์ที่เพนิสตันเจอ แล้วก็น่าจะทำให้เราได้คิดตามกันต่อนะครับ
ค่ะ ว่ามาเลยค่ะ น่าสนใจ
คือเขาเสนอว่าบางทีความลึกลับจริง ๆ ของเรนเดลแชมอาจจะไม่ใช่แค่ใครหรืออะไรที่มาคืนนั้น แต่อาจจะอยู่ที่ข้อมูลที่เหมือนค่าเวลามากับสัญลักษณ์พวกนั้นมากกว่า มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของปรากฏการณ์พวกนี้ หรืออาจจะเกี่ยวกับธรรมชาติของเวลาของความรู้กันแน่
อืม เป็นมุมมองที่ชวนคิดลึกซึ้งมากนะคะ แทนที่จะหาแค่ว่ามาจากไหน อาจจะต้องถามว่า ข้อมูลนี้มาถึงเราได้ยังไง แล้วมันหมายความว่าอะไรกับความเข้าใจของเราตอนนี้ เป็นปริศนาที่เอ่ออาจจะอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดจริง ๆ ก็ได้นะคะ